Three, two, one, go เห็นเธอย่างมา เล็กจัดแถวโตเล็กๆ ปากชมพูเธอน้ำบ่อาบ โอ้ยเธอกุยสั่งเราเป็ก เธอกุยหลายฉันเลยไล่กลับ ดูเธอกินขัวแมงแข้งตำบักทั่วกับซอยจุตับ กินแล้วจ่ายเงินด้วยนะครับ ไปหาอาบน้ำน้ำแดดเดินลาเฮเหล้าขาวโซจู ให้กินคู่กันเด้อครับเหล้าหงเหล้ารี กินแล้วก็หาขึ้นมาข้าวหอมเหล้าโทกินง่ายไงหลังนะครับ กินนมอดีกว่าหลักสุขภาพนะครับโอ้ยโอ้ยละมาบาดนี้นะเอา three, two, one, go เห็นเธอย่างมา เล็กจัดแถวโตเล็กๆ ปากชมพูเธอน้ำบ่อาบ โอ้ยเธอกุยสั่งเราเป๊ก เธอกุยลายฉันเลยเลยกลับ ดูเธอกินแมงแคงคั่วตำบักทั่วกับซอยจุตับ กินแล้วจ่ายเงินด้วยนะครับ ไปหาอาบน้ำน้ำแดดเดินลาเฮเหล้าขาวโซจู ให้กินคู่กันนะครับเหล้าหงเหล้าเรกินแล้วก็หาขึ้นมาข้าวหอมเหล้าโทกินง่ายไงหลังนะครับ กินนมดีกว่ารักสุขภาพนะครับ เอ้ย